เปิดขึ้น2ทางครับ ถ้าหน้าร้อนเราจะเปิดขึ้นจนสุดนะครับผมเพราะว่าหน้าร้อนมันจะควบคุมอากาศได้ สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดเฮาส์ที่ญี่ปุ่นนะครับ ทำไมถึงเปิดนะครับเพราะว่าเราจะเปิดเพื่อที่จะระบายอากาศให้ผักมันเจริญเติบโตนะครับ ยังไงก็ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะคือคัดเต็นท์นะครับญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคัดเต็นท์เพื่อที่จะระบายอากาศข้างในไม่ให้มันร้อนนะครับ อีกข้อต่อไปแล้วครับ อันนี้ก็จะคือโซโตะนะครับเพื่อที่จะ ให้อากาศมันออกถ่ายเทชั้น2นะครับผม เราก็จะเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ทุกคนก็จะมาดูผักครับผักมันก็จะประมาณนี้ ผักมันปลูกได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับผมยังไม่นาน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทุกคนมาดูผักนะครับต้นกล้า สวยมากเลยนะครับทุกคน เราจะเปิดทุกเฮานะครับ ถ้าเราไม่เปิดผักมันจะโตเร็วเราจะตัดไม่ทันนะครับ เราเปิดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับมันจะเป็นอยู่สอง มันจะเปิดขึ้น2ทางครับ ถ้าหน้าร้อนเราจะเปิดขึ้นจนสุดนะครับผมเพราะว่าหน้าร้อนมันจะควบคุมอากาศได้ โอเคครับไปห้องต่อไปแล้วครับ เราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆไปจน6เฮานะครับ ปกติมันจะเปิด2ข้างนะครับ แต่วันนี้ผักยังไม่โต เราต้องเปิดแค่ข้างเดียว ทำบุญครับทำบุญครึ่งหนึ่ง การเกษตรที่ญี่ปุ่นมันสุดยอดมากเลยครับ ถ้าประเทศไทยเรามีแบบนี้คงจะดีมากเลยนะครับ ไปเอาต่อไปนะครับ ทั้งหนาวทั้ง สั่นครับ ตอนนี้น่าจะ ประมาณ1 องศาแล้วมั้งครับ ตอนกลางคืนเราก็ติดลบนะครับเพื่อที่จะ เปิดน้ำข้างบนนะครับเราต้องปิดลง ถ้าเราไม่ปิด ผักจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ทุกคนจะสงสัยไหมว่าอันนี้เป็นสายอะไรครับอันนี้จะเป็นสายน้ำนะครับ ตอนกลางคืนเขาจะเปิดน้ำพุ่งลงมา สภาพอาจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่เน้นคุณภาพครับเน้นผลผลิต ใกล้สุดท้ายแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว อย่างเหนื่อยเลยทุกคน ทุกคนเคยเห็นระบบน้ำที่ญี่ปุ่นไหมครับระบบน้ำที่ญี่ปุ่น เขาจะไม่ได้ใช้ระบบน้ำแบบหยดเหมือน บ้านเรานะครับอันนี้เขาจะเป็นน้ำพุ่ง ระบบน้ำ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาใช้แค่เส้นเดียวนะครับน้ำเขาแรงมากเลยนะครับทุกคน มันอาจจะ กระจายทั่วถึง ข้างๆนี่ที่มันไม่โตเพราะว่ามัน ไม่ค่อยโดนแดดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ที่นี่เขาสามารถควบคุมอากาศได้นะครับหน้าหนาวนี่โอ้โหหนาวติดลบ 1-2 องศา คนมาดูนะครับนี่จะเป็นเกล็ดอะไรนะเขาเรียกว่าเกล็ดอะไรนะ ที่เชียงใหม่ที่อะไรดอย
แมคคานิง
เมคานิงนะครับอันนี้ไม่ได้เมคานิงนะ ไป วันนี้เราก็เปิดเสร็จแล้วนะครับรออีกบ่ายสามใช่ไหม บ่ายสามนะครับเราก็จะมาปิดเฮาลงเพื่อที่จะเปิดน้ำตอนกลางคืนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของเราแต่เราต้องมาเปิดนะครับเพื่อที่จะ ได้ตังค์ของเขา วันหนึ่งก็ได้ประมาณ เซ็งหนึ่งนะครับ วันหยุดนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ วันนี้ ก็พาทุกคนมาดูเท่านี้แหละครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ TT MEK ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ